สวัสดีครับอาจารย์ธนกรเกิดโภคทรัพย์นะครับประธานบริษัทเจสันวินเทอร์ประเทศไทย เจ้าของลิขสิทธิ์ สารอินทรีย์สกัดเอสคลาสเทคโนโลยีระดับโลกนะครับวันนี้ก็มาเยี่ยมมาตรวจนะสวนของน้องกวาง นะคุณพ่อคือคุณจรัญ
ค่ะ
นะครับอยู่ที่ไหนครับสวนนี้
อยู่ที่ตำบลกะปาง อำเภอทุ่งสง นครศรีธรรมราชค่ะ
ครับเริ่มใช้ปุ๋ยเอสคลาสตั้งแต่เมื่อไหร่
ห้ากุมภาพันธ์ค่ะ
ครับใช้ยังไงครับทีแรก
ฝังใต้รอบโคนค่ะ ประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตร แล้วก็ฉีดพ่นทางใบทุกสิบวันค่ะ
อ่า แล้วปุ๋ยแผ่นฝังไปอีกครั้งละ
ครั้งที่สองนะคะ
อาสองครั้งครับผลเป็นไงครับ
ค่ะ ผลเป็นยังไง ลูกติดดีอะค่ะ <laughs>
เต็มเลย นะ ดูนะขั้วใหญ่ สวยด้วย เออทรงสวยหมดเลยเห็นไหมครับนี่ นะเนี่ยเราถ่ายให้ดูเลยนะครับนี่วันนี้วันที่
วันนี้วันที่สิบแปดพฤษภาคม
สิบแปดพฤษภานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็สามเดือนนะ
ค่ะ
มีนาเมษาพฤษภา
ค่ะ
นะครับสามเดือนพอดีเลย โอ้โหฮะไปบางสวนนี่ไม่อย่างนี้นะเพราะว่า อากาศร้อนจัด
ค่ะ
น้ำไม่พอ ปุ๋ยไม่มีธาตุอาหารครบเสร็จเลยนะครับเนี่ยมีอะไรจะฝากชาวสวนทุเรียนบ้าง
คืออยากให้ใช้ของที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่ามันจะอยู่กับเราได้นานนะคะ
เออ นะครับ ลูกที่มันบิดบิดเบี้ยวๆนะครับเขาจะร่วงโดยธรรมชาติเขา นะครับแต่ลูกเนี่ยจะส่งสวยหมดนะครับที่อยู่บนนี้นะครับ โอเคครับก็เดี๋ยว รอกินลูก นะถ้าเขาต้องการจะซื้อทุเรียนติดต่อเบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดหกค่ะ สองเจ็ดหนึ่ง สามสองห้าสามค่ะ
นะครับทุเรียนพรีเมียมเอสคลาสอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ทุ่งสงนะครับ ครับขอบคุณครับ
ค่ะ